พี่อ้วนค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปสำนักของตาพระครู ธรรมชาติดอกไม้เบ่งบานสวยสดงดงามมากเลยค่ะ เราเก็บดอกมาลีมาลาเพื่อไปบูชาพระกันดีกว่า มาทางนี้เถิดค่ะ อ่อนดอกไรหยุดปุดพยอม อ่อนดอกไรหยุดปุดพยอม แล้วดอกจะงอมหนักหน้า และบุษบา นางแยม นางเอาเก็บมาแซมผม นางเอาเก็บมาแซมผม นั่นดอกจำปีจำปา อ๋อดอกจำปีจำปา กาดังหา ลันทม นางนาชมมากมาย ออกมาในใจ พะเนิน ออกมาในใจ พะเนิน ตอนนั้นแลดอกไม้ได้ ว่านั้นดอกไม้ได้ ก็ปลูกใน กระตา ก็ปลูกไว้ที่ริมทาง ไว้ที่กลางกลางโดดเกิน ไว้ที่กลางกลางโดดเกิน โอ้นางเดินพลางนางจมปลาง นางเดินพลางนางจมปลาง โอ้เจ้ายก ยางเดิน แล้วเดินเพลินไปรู้วัดว่าแล้วก้องป่าเตดี ว่าก้องป่าเตดีนะโน หลังจากศึกษาตำราได้บวชเรียนเป็นที่เรียบร้อย วันนี้คว้าใจสินอะไร จะมากราบลาหลวงพ่อเพื่อจะกลับไปสู่ประเทศ ก็จะปรึกษาหารืออะไรกันอีกให้พี่น้องติดตามชมสิครับ โอ้ตอนเช้าเช้าเฮ็ดสิ้นอะไรก็มากราบ ตอนเช้าเช้าเห็นสิ้นอะไรก็มากราบพออยากกราบมีความรองตามา เดินได้ลุกสิ้นอะไร เอะจะในตอนเช้าเช้าที่กล่าวมาหลวงพ่อละลูก ผมจะกราบลาหลวงพ่อเพื่อไปจะกลับไปสู่นครรัตนาประเทศ พอดีแล้วลูกก็กลับไปช่วยเหลือพ่อช่วยเหลือแม่นำความรู้ไปพัฒนาบ้านเมือง เอาเลยลูก อาการไปในครั้งนี้พ่อจะก็อวยพรว่ายุ่ยมีควยไปให้มีเพื่อน เงินบาทสองบาทอย่ากัดพอกเพื่อตกบ่อรางในจางเด็กจะไม่พอล่อง เออตามใจมึงวะ ไปในครั้งนี้นำความรู้นี้ไปพัฒนาบ้านเมืองให้ดีแล้วอยู่ในศีลอยู่ในธรรมโกลงสติเอาไว้ ตอนนี้เจ้าก็จดจำตำราพิชัยสงครามก้องพอเป็นที่เรียบร้อย ตามใจเรื่องไรเจ้าจำได้หมด แต่การไปในครั้งนี้พอจะให้ของดีไปหนึ่งสิ่ง อะไรดีครับหลวงพ่อ ฮึ นี่คือไม้คาถาวิเศษ สามารถนำไอ้ลูกอ้อเดินอากาศได้ อยากไรกินไรข้อไม้เท้านี้ไม้เท้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเลยลูกเก็บเอาไว้ ครับหลวงพ่อผมกราบลาหลวงพ่อก่อนแล้วขอให้ตลกโชคดีครับ นายยศทองกับนายขวัญเมืองมาพอลูก ครับ พอจะให้กาตาหอ สำหรับนายทอง อ่านกยิวมันมาตายอยู่หน้าวัดมันให้กาตาโพเว้ย ว่าพลือพลวง ล่าขึ้นในหวาเช่งลูกนะครับ ขึ้นเช่ง ล่าลงหวาไม่เช่งกับกับกับขึ้นเช่งลงไม่เช่งอ่ากับกับกับผมจะจำไว้ครับ อ่านายกวนเมืองเหมากาตานกออกลูก นกออกมันมาตายอยู่ในวัด มันบอกกาตาโอ้ไว้ไอ้ ว่าพลือพลัง เวลาขึ้นนั้นหวาออก เวลาลงหวาไม่ออกครับครับขึ้นไม่ออกอ่าขึ้นออกลงไม่ออกได้ได้ได้พอลงผมจะจำครับลาพอลงแล้วไปแล้ว โอตันตาก้าวปำนักปากกายัง สิ้นอะไรเดินทางออกมานอกศาลาเราจะมาทดลองแต่ของดีกันนะพี่นะ ตอนนี้เราได้ของดีมาคนละอย่าง เขาบอกแล้วว่าของดีนี่ถ้าอยู่กับผู้รู้จักใช้มันจะเป็นของดี ถ้าอยู่กับผู้ที่ไม่รู้จักใช้มันก็เป็นของปลอมมันยังค่ำ เราจะทดลองของดีของเรา ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรครับ ผมจะทดลองของดี ของดีของผมนี่คือกาตาโฮ อาจารย์ว่าเร็วเวลาว่าเดชาอาจารย์เลย กาตา นกยิวที่ว่าอาจารย์ให้ก็ประติดวัฒนวิทยากับพ่อทิฏฐิมีใจเจ้าคุณเออ ลากขึ้นหวาดเช่ง เดชาอาจารย์แหละ กาตานกออกเวลาขึ้นหวาออก เช่ง ออก เช่ง ออกไม่เช่งไม่ออก ป้าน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  แกันใดกับตาอาจารย์บอกที่บ่ได้โอ้ไปมั่ง ซึ่งอาจารย์ว่าเลยใหม่เต่านี้ถ้ามัดนึกไอ้ไรก็ได้ตรงปรารถนา เดชาไมกาตาวิเศษนายยศทองข้อนึกไอ้เป็นดมน้ำเทดิบขึ้นมาหนึ่งโมว้า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วกินไอ้หมด อยากทิ้งก่อนเลย เดชาไมตาวิเศษ ก็ให้เป็นด้มโหลดจองขึ้นมาหนึ่งหม้อแล้วฮะ แล้วน้อยด้มนำเตดีกับด้มโหลดจองใครจะมันเหมือนกันผมบ้าใครต่อฮะ มึงไงโรไหมด้มเต็มทีดิบกับด้มโหลดจองอันนี้เดียวกัน เออไม่ไม่กินไม้ตาตีหัวกินกินกิน อืม ก็นี่เอาหืนทีเดชาไมกาตาวิเศษ ก็ให้เป็น อ่าด้มโหลดจงเลวนำตีดิบเลวก็ให้เป็นด้มหลกลวกขึ้นมาหนึ่งหม้อเถิด เออ ว่าเหมือนเดิมผมบ้าใครจองอันนี้ ด้มหลกลวกด้มนำตีดิบด้มโหลดจองอันนี้อย่างเดียวกันเนี่ยแต่แต่ละจังหวัดก็แลกไม่เหมือนกัน อ๋อกินได้ไหม อันนี้ก็พิเศษเดชาไม้ตาตะรักจริงต่อเดียวตีนหมูไว้มาอยู่กับกูแล้วนะ <laughs> เอาไอ้เมืองมึงกินมั้งกูกินแล้ว เดชามากาตาวิเทศกูกินไอ้ปันแต่กำนั่นกินนู่นแหละ กำนั่นสั่งอยู่แหละว่าไอ้ไรลูกกินมากๆเดชามากาตาวิเทศก็ให้เป็นน้ำเต้าเจี้ยวขึ้นมาหนึ่งหม้อแล้ว แล้วกูกินก๋วยเตี๋ยวนู่น เป็นมาเป็นน้ำเต้าเจี้ยว อีกินไม่กินโอ้ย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 กินเองกูแหละ ที่ว่าตันที่มาเต่านี้ก็พอที่ว่า ไอ้ชอบกินแล้ว เก็มไต่อง เอาเฮินเอาเฮินเอาเฮิน เดชาไมกาตาวิเทศก็ให้เป็นน้ำเต่ายี่ขึ้นมาหนึ่งหม้อ ไอ้จาลาค่า ไอ้กินหมามีนูกู มาเป็นน้ำเต่ายี่ไม่กินหมาเต่าที่ว่ากินอะไรไม่กิน อ่าได้กล้อง ได้กล้องเข้มแล้วต้องหลบหลบหลบที่ กันนี่ตาตอนเดียวกินกล้องว่านกล้องว่านมึงกินแล้ว กะกล้องเปรี้ยวกล้องเปรี้ยวไม่กินไว้กินกล้องว่านกล้องเปรี้ยวกล้องว่านกล้องเปรี้ยวกล้องว่านกลายเป็นกีมาขึ้นมาเออ อย่างนี้มาโตกีมาแล้ว ไม่กินมาจากที่ว่าก็เปล่ากินกลางทางใช่เปล่าไอ้คน อ่าต่อไปน้องน้องตะลองกล้องน้อง ไอ้สามารถเอาเงินเดินอากาศได้พวกเราเอาเงินเดินอากาศต่อเดียว เลยยกไม้กาตาขึ้นมาประกาศ ด้วยอำนาจเจิญกว่าผ้าเมฆใหญ่ แล้วนังกาตึงเทพไทยจะพาส่งเชยเอินกว่าผ้าเมฆกิลหน้าน้อง เดชาไม้กาทาวิเศษไม้กาทาวิเศษ ขอให้ผมโอเอินเดินอากาศด้วยเถิดเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไปไปมาเออเช็ค อ๋อ ก็จะยกวัดแห่งนี้แล้วตึงแม่ชีรำไพ แล้วจะยกวัดแห่งนี้ถึงแม่ชีรำไพเจ้าเป็นไกลที่ก้าวมายังวัดป่าเทรี เมื่อแต่ก่อนแม่ไม่เคยมีลูกศิษย์คอยติดกาย เอ็นเจ้าก้าวมาไกลแม่สบายแล้วจมสิ เจ้าเป็นไกลก้าวมาในกานีนู่ชื่อนันทวานี มายังตีศาลาแล้วจะขอเรียนวิทย์โดเป็นศิษย์แม่ สวัสดีค่ะแม่ เออวัดดีลูกเออลูกชื่อนันทวดีเลยลูก ใช่แล้วค่ะแม่ หนูจะมาขอเรียนวิชานักรบ ลูกเออลูกเป็นผู้หญิงมาเรียนวิชานักรบกับแม่เลยลูก ลูกต้องอยู่กับยาวก้าวกับเรียนลูกเออเรียนเป็นกุลสตรีอย่างดีวะ แต่กับแม่ไม่กัดศรัทธาของลูกถ้าลูกจะเรียนกับแม่ก็ได้แต่เรียนวันนี้จบวันนี้แล้วก็ไปวันนี้แล้วนะลูกนะ ทำไมคะแม่ พ่อแม่นี่เป็นผู้หญิงลูกก็เป็นผู้หญิง มาอยู่ในวัดของแม่นี่กลัวไอ้บ่าวบ่าวจิกโกจิกกีพวกนี้มันจะกล้ามาจีบและรบกวนสมาธิของแม่นะลูก เรียนวันนี้ลูกนะจบวันนี้ แล้วก็ไปในวันนี้ เอาเลยลูกแม่จะหยิบตำรามาให้ลูกเรียน แล้วแม่หยิบตำราอะไรก็มาตั้งไง แล้วนู่นนั่นจะงานเวทเด็ดขาท่า ดำพุทธหลองอกแตกปัตุตา ในตอนนี้นู่เรียนจันจำนานจันจะข้อลาแม่ชี กลับไปตู้ที ลูกเป็นผู้หญิงที่เก่งลูกนะ สามารถเรียนรู้ได้เร็วไว มันในกาเออกว่ายิ่งนันตะวันดีก็สามารถเอาเอินเดินอากาศได้ ดิฉันก็ไม่ได้ทำปื้อเลยก็ไม่รู้เอาเอินเดินอากาศได้ไหมเพราะว่าอ้วนจังหู้เลยกะ ไม่รู้อีไปทางไหนกะเออ เอาเลยลูกนะ ลูกไปในครั้งนี้เมจะง่ายข้องดีไปหนึ่งซึ่งก็คือผ้าพยัน ผ้าพยันนี้ถ้ารบราก้าควันกับไกลนึกถึงเมละเมจะไปช่วยลูกศิษย์เมทันที ไม่ว่าเป็นผู้ชายหน้าไหนเมจะไปช่วยทันทีลูกนะ ผ้ายันพื้นนี้สามารถพาเอาเอินเดินอากาศดำพุดหลงอนได้ลูกนะ เอาเลยลูกรับผ้าพยันแม่ชีไป ค่ะแม่ ดูแลแม่ก่อนแล้วไปตลกเออโชคดีค่ะ ไปตะยวนเออโชคดี ฉันเข้า พักเทนี้ก่อนแล้ว ก็ให้รู้โชคดีอย่างไรนึกถึงแม่แม่ไปช่วยทันทีถึงว่าแกปันนี้แม่ก็ไปช่วย แม่พักก่อนแล้ว ไอ้บายเลยกะเออกันนี้ ว่ายิ่งกัดรามาโตเดินอากาศได้ฉันก็เดินเลยกะ เดินตามไม่เรื่อยเรื่อยกะเออกะ ไม่เตะตับปลื้อเลยกะเราอ้อไม่ได้กะ ฉันใจปันมาไม่ปีกันเลยกะ ถ้าใจปันแต่อย่างปีก็อ้อเดินได้เลยกะทีนี้เรามีวิชาแล้วไอ้พวกฝ่ายใจใจจะจีบเราเราตีหัวใจแม็กกะกะ แล้วใบหน้าทูบุบุราปาติดแสงอีรัน ปอดเจ้าดันเมฆน้อย แล้วลงจากเดินเข้าโคตรตัวตัวลอยไปอยู่พลอยปัดผ้าปัดเศร้ามาเมืองไทย ด้วยอำนาจผ้าพยันของแม่ชี ไอ้หนูนันทวดีโอเอิร์เดินอากาศได้เลยค่ะไปแล้วค่ะ โอเมโกเป็นมังกา เรามาเมืองไทย โอเมโกเป็นมังกาแล้วเจ้ามาเมืองไทย ได้ปรับปรีปลอลอยดุล แล้วเจ้าตัดจุลโอ กามไว้อันตันตาตากะโรเมโกเป็นมังกา อือเจ้ามาตามลม แล้วเอิ้นบนตองฟ้าในครั้งนี้ ชมเมืองไทยเติดพีที่สวยสม จากเชียงใหม่ใจเมียง ที่ลอยมาตามลม แม่หกลมตัดมาถึงเชียงราย แม่ห้องซ่อนเมืองเลยเจ้าเคยเที่ยว เจ้าโปรดเปลี่ยวออกมาน่าใจอายใจอาย พิษณุโลก เมืองเลยเจ้าเคยจำได้ และเห็นยอดกลมๆคือปลาต้มเจนี พอมาถึงกรุงเทพมหานคร เจ้าเคยนอนจำได้หลายวิธี นางลอยดุลตัดมาในครานี้ ในตอนนี้ก้าวมาถึงเมืองไทย และนางจมทวนรัดหลอนนี้วัดปลาแก้ว ดูปลายเปลวปรุงเปลืองรุ่งเรืองใจ ตึงปากตายในครานี้สบาย เมืองชุมพร นางจรมา กราบกรมหลวงชุมพรที่เคยนับถือ ในตอนนี้นางอ้อมาหน้าใจหายใจหาย เมืองสุราษฎร์ธานีเมืองอ้อยไอ้นางจำได้ แล้วนางอ้อดอนดอน แล้วตึงเมืองนครธรรมา ลงกราบไหว้ เมืองนครเราต้องไหว้พระธาตุ แล้วรอยพระพุทธบาทกราบแล้ว ออดเสียแล้วนะ นางอ้อลอยกลอยตามมากลางนาป่าจะก็กลางเจ้าควาน ลอยต้นนางฟ้าพอ เรื่องราวมันยาวจะสาวไอ้สั้น หลังจากที่ฟ้าใจสอนนรินทร์ได้เดินทางจากนางยักษ์ ก็บอกแล้วว่าความดีพี่น้องครับ คนเราทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว มนุษย์ชาวบ้านไม่เห็นหรอกครับแต่เทวดาเขาเห็น เราจะพาท่านมาพบกับนครไกรลาศ องค์อมรินทราธิราชได้มองดู ว่าคนอกตัญญูมันเป็นยังไง ให้พี่น้องติดตามมาเลยครับ โอ้และไม่ ครั้งนั้นเวชยันแล้วน้องเอ้ย โอและในครั้งนั้นเวชยันไอ้วัดไอ้วัดสะเทือนนาดน้ำมริต โอสติสติล ปริตชาติชัดชัดระบัดระบินพิภบินกองดังเสียงสะทันสะเทือน กว่าโคลมโคลมคลื่นกลามสลามสลัด ทิพรัตอมรินไก่จะมิลจะเมือน แต่นำพลแตกจัดกระจัดกระเจือน ดาวเลือนลอยลัดกระจัดกระจาย เทพพระทาไว้เราไอ้ด้านไอ้บันด้านร้อนแรง มันไม่เองไม่ได้ เอจะได้จีกนคนอุบาย จนเท้าไทยเทวราชประหลาดจิตประหลาดใจ เท้าเธอหนังร้อนรุกมิรุกไม่สิ้น อมรินร้อนจีจนเหือลีเหือไหล แตกร่มโรมวิชีวิชัย จนเท้าไทยเทวราชไม่ปักอาจปักโอน ร้อนหนังหนังลุกไม่ลุกไม่สิ้น อมรินร้อนจีจนเหือลีเหือเล็ก ในที่นี้จัดร้อนไอ้ร้อนเจ็ก ประตูเล็กลงไป ในผู้พัน และตรัสเรียกเทวบุตร เออตีจุติ เออไอเทพบุตร ไอเทพบุตรมานี่หน่อย มึงเป็นเทพบุตรอยู่ในสวงสวรรค์อย่างดีๆมึงเที่ยวจีบผู้หญิง หน้าตาก็มึงโลโลนักใช่ไหมเทพบุตร กูสาไปมึงเป็นคนเจรามาหากูเดี๋ยวนี้ เออว่าพื้อครับ กูให้มึงนี่ไปเคว้าต้นไม้ชนิดหนึ่ง ไอ้มึงไปปลูกต้นไม้เอาปลายลง นะ รอคนที่มีบุญวาสนาแก้ปัญหาของกูได้และมึงจะกลับมาเป็นเทพบุตรอย่างเดิมเฮ้ยลาแล้วแล้วเจ้าค่ะ องค์อมรินทราธิราชเข้าพำนัก เทพบุตรลอยกว้างในกลางเมฆใหญ่ ปลับปลีปลอลอยมาในทันใด และจากไปลงสู่เอ้ยชุมผู้บ้านแม่เอ้ย โอ้ลงไปชุมผู้บ้าน เอ๊ะผู้หญิงนี่ว่า พ่อเอิญเดินอากาศมาทางนี้เธอเป็นใครอ่ะหยุดก่อนน้องหยุดก่อน โถ่ ขนาดมาบนสวรรค์ยังมาเจอผู้ชายอีก สวัสดีจ้าเธอมาจากไหนล่ะจ๊ะ ไม่รู้ลงก่อนแล้ว โอ้ย เล่นตัวที่ด้วยมาทางนี้สิจ้า แล้วมาประสานฝันบอก เออประสานฟัง โอ้การรัก โอ้ตามรักกันนะเจ้าตาวัน สวัสดีจ้าเธอ เธอชื่ออะไรมาจากไหนล่ะจ๊ะ แม่เอ้ยแม่ก็นัดมาบนวันแล้ว ยังมาท้าผู้ชายเลย แต่หน้าข้าวโหวกมันเพี้ยน ฉันลิเชิญนันทวดีค่ะ เป็นลูกศิษย์แม่ชี โอ้ลูกศิษย์แม่ชีพี่นี่สิว่า สินนารายณ์เป็นลูกศิษย์พระฤาษีอ๋อลูกศิษย์ฤาษีอย่างไรดีอะเว้ยลูกศิษย์ฤาษีเออ มีไม้กระทาวิเศษ เฮ้ยแพ้เราเออแพ้เรา เรายังพายันแม่ชีดอ พายันเราอัน รับรองกันสู้กับเธอนั้นตายนะ พี่น้องท่านผู้ชมครับ คืนนี้ได้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ นิยายยังไม่จบ นะครับ โอกาสหน้ากว่าไม่ ถ้าว่าพี่น้องว่าเล่ได้ สามารถติดต่อ ไปได้นะครับ รับไปได้เงินหมื่นคือได้เงินแสนนาต้นแค่ได้เงินล้าน สำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ